ในเรื่องของเจตจำนงของกฎหมายที่เราว่าพรรคก้าวไกลประกาศเอาไว้จะเดินหน้าแม้ว่าประธานสภาจะไม่ใช่คนของพรรคก้าวไกลก็ก็ตามนะคะและกฎหมายชาติพันธุ์ก็เป็นหนึ่งใน สี่สิบห้า ฉบับที่จะผลักดันเร่งด่วนทันทีด้วยนะคะ เจตจำนงของกฎหมายตลอดจนสถานะของกฎหมายฉบับนี้รวมไปถึงเรื่องของข้อจำกัดอุปสรรคที่ผ่านมาและก็การก้าวเดินในการผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้หลังจากนี้นะคะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากผู้ที่มีส่วนผลักดันกฎหมายนี้เป็นตัวแทนของพรรคก้าวไกลค่ะก็คือคุณมานพคีรีภูวดลนะคะซึ่งเป็นสส บัญชีรายชื่อนะคะสัดส่วนจากชาติพันธุ์ของพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นอดีตคณะกรรมาธิการศาลอัยการองค์กรอิสระรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุนด้วยซึ่งก็เกี่ยวข้องกับการผลักดันกฎหมายค่ะคุณบุษรินทร์คะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ถ้าเราเห็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ ก็จะมีหลายฉบับ อย่างน้อยๆมี ห้า ฉบับใช่ไหมคะ คำถามแรกของเราในวันนี้เราอยากให้พี่มานพช่วยทบทวนให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่าเจตจำนงสำคัญของการมีกฎหมายทั้ง ห้า ฉบับนี่คืออะไรคะ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วผมอยากจะเริ่มอย่างนี้นะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยให้ความสำคัญบนพื้นฐานของของคนเท่ากันนะครับเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวนะครับที่มีกลไกของชาติพันธุ์ที่เราเรียกว่าเครือข่ายชาติพันธุ์พรรคก้าวไกลนะครับส่วนที่สองเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวนะครับที่มีร่างกฎหมายที่เสนอเข้าในสภา
ค่ะ
นะครับทีนี้ผมคิดว่า ประเด็นเรื่องของกฎหมายเนี่ยคือมันมีความสำคัญนะครับมันมีทั้งหมดห้าร่างนะครับ
อืม
ร่างของรัฐบาลที่ดูแลโดยศูนย์มนุษยสิรินธรนะครับ
ค่ะ
ร่างของภาคประชาชนสองฉบับของสภาชนเผ่าพื้นเมืองของพีมูฟนะครับร่างของกรรมาธิการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการ ชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศและ ร่างของพรรคก้าวไกลนะครับคือทั้งห้าร่างเนี่ยครับที่น่าเสียดายก็คือว่า ใน รัฐสภาชุดที่แล้วในรัฐบาลที่ผ่านมานะครับไม่ได้นำเข้าสภานะครับแต่ข้อสิ่งที่เราดีใจก็คือว่าร่างของสภาชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยได้ถูกบรรจุไว้ในวาระการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรแต่ถ้าหากว่าณตอนนั้นนะครับรัฐบาลได้นำหยิบเอาร่างที่ศูนย์มนุษยสิรินธรซึ่งเป็นร่างของครม.เนี่ยเข้าสู่ครม.และนำเข้านะครับทุกๆร่างก็จะได้นำพิจารณาแต่เราเสียดายนะครับที่ไม่ได้นำเข้าอีกสามร่างนะครับที่ถูกมองว่าเป็นการเงินนะครับก็คือร่างของ
ค่ะ อืม
พีมูฟร่างของกรรมาธิการ ร่างของ พรรคก้าวไกลนะครับก็ถูกตีว่าเป็นร่างการเงินนะครับต้องให้นายกรัฐมนตรีเป็นคน ให้ความเห็นซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ให้ความเห็นเป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะครับอันนี้ประเด็นนี้ครับ
ค่ะ อย่างที่บอกเมื่อกี้กำลังจะถามต่อเลยว่ากฎหมาย ห้า ร่างเนี่ยอยู่ตรงไหนก็คือยังไม่ได้เข้าสภาเลยใช่ไหมคะ
มีที่เข้าบรรจุในวาระสภาเรียบร้อยก็คือมีร่างเดียวคือร่างของสภาชนเผ่าพื้นเมืองนะครับนี่เป็นร่างที่ประชาชนเข้าชื่อตามสิทธิตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ อือหือ
ร่างประชาชนมีอยู่สองสองร่างนะครับร่างของพีมูฟแล้วก็ร่างของสภาชนเผ่าพื้นเมืองครับ
ในฐานะที่พี่มานพเนี่ยเป็นสสสัดส่วนชาติพันธุ์ด้วย มองว่าการผลักดันทั้ง ห้า ฉบับเนี่ยมีอะไรที่ต้องปรับแก้อีกไหมคะ ในร่างกฎหมายที่ว่ามา
เออผมคิดว่าในรัฐสภา ผู้แทนราษฎรรอบนี้นะครับชุดที่ ยี่สิบหกเนี่ยผมคิดว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่จะต้องมาทบทวนรายละเอียดต่างๆนะครับในส่วนของพรรคก้าวไกลนะครับก็ดูทั้งร่างที่เป็นร่างเดิมของพรรคนะครับแล้วก็ไปดูร่างของ อื่นๆนะครับเพื่อที่จะมาปรับเนื้อหาเนี่ยให้ให้ดีมากที่สุดนะครับและสิ่งที่สำคัญผมคิดว่า หัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็ประธานสภาก็ได้ออกมาพูดยืนยันว่าร่างพรบสภาชนเผ่าพื้นเมืองนะครับเป็นหนึ่งในสี่สิบร่างที่จะเป็นร่างที่เราจะเสนอในหนึ่งร้อยวันแรกนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญและเราเชื่อมั่นว่าร่างของประชาชนนะครับฉบับของพีมูฟก็ดีร่างของกรรมาธิการก็ดีนะครับที่เสนอไปแล้วนะครับ รัฐบาลชุดที่แล้วมองว่าเป็นร่างการเงินนะครับรัฐบาลชุดนี้จะหยิบยกขึ้นมาพิจารณาร่วมกันนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราอยากจะให้พื้นที่ของกฎหมายแต่ละฉบับเนี่ยได้เข้าสู่กระบวนการของรัฐสภาผู้เสนอกฎหมายจะได้อธิบายเรื่องเหตุและผลที่มาที่ไปเนื้อหาต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม
ประเด็นสำคัญก็คือว่าเราจะจะเห็นกระบวนการถกเถียงแลกเปลี่ยนกัน ยำรวมกันดึงเอาข้อเด่นของกฎหมายแต่ละแต่ละร่างขึ้นมาในชั้นกรรมาธิการครับ
ค่ะ ค่ะ
กรรมาธิการจะเป็นพื้นที่ในการถกแถลงว่าด้วยเนื้อหาของแต่ละร่างครับเราจะจะเห็นพื้นที่ของรัฐสภาพื้นที่ของสภาผู้แทนราษฎรเป็นทั้งของตัวแทนของประชาชนโดยตรงที่เป็นผู้เสนอกฎหมายและเป็นพื้นที่ของสสที่ทำหน้าที่ในการบัญญัติกฎหมายครับ
ค่ะ
ค่ะคุณทัศนี ค่ะ
ค่ะ คุณมานพคะอยากจะถามถึงว่าจริงๆแล้วห้าร่างกฎหมายที่คุณมานพได้อธิบายไปนะคะคุณผู้ชมอาจจะดูจอไปด้วยนะคะทั้งห้าฉบับค่ะที่เสนอโดยพรรคการเมืองด้วยโดยคณะกรรมาธิการด้วยแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของภาคประชาชนด้วยทั้งห้าฉบับดูเหมือนจะมีแค่ฉบับเดียวก็คือฉบับของสภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยที่ไปรออยู่ในการพิจารณาของรัฐสภาแล้ว
ครับ
แต่ว่าอีกสี่ฉบับเนี่ยยังไม่ไปถึงไหนเลย
ครับ
อยากให้คุณมานพมาค่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่ามันมีปัญหาอุปสรรคข้อจำกัดอะไรที่ทำให้อีกสี่ฉบับนี้ยังไปไม่ถึงการที่จะผลักดันเข้าสู่การพิจารณาของสภาค่ะมันติดขัดอยู่ตรงไหนสถานะตอนนี้อยู่ที่ไหนบ้าง
ทั้ง ทั้งสี่ร่างนี้นะครับนี่เป็นอำนาจอำนาจของนายกรัฐมนตรีหมดเลย นะครับทางสภามองว่าสี่ร่างนี้เป็นร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงิน ใช่ไหมครับในรัฐธรรมนูญบอกว่าถ้ากฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินเนี่ยจะต้องส่งให้นายกรัฐมนตรีนะครับให้ความเห็นเพราะนั่นคือทั้งสี่ร่างเนี่ยที่ไม่เข้าสู่การบริหารการพิจารณาในสภานะครับอันนี้เป็นเป็นส่วนที่สำคัญคือนายกรัฐมนตรีไม่ได้ให้ความเห็นมา
ค่ะ
ไม่ได้ส่งมาแต่ร่างสำคัญที่เป็นร่างของรัฐบาลเดิมอยู่แล้วนะครับที่มอบหมายให้หน่วยงานราชการนะครับได้ยกร่างและมีกระบวนการรับฟังความเห็นจากภาคประชาชน หลากหลายพื้นที่ทุกภูมิภาคนะครับแล้วก็ให้ ให้ส่งให้หน่วยงานราชการให้ความเห็นเท่าที่ผมทราบเนี่ยครับก่อนที่จะมีการยุบสภาหลายเดือนนะครับ ร่างนี้จ่อเข้าไปที่ครม.แล้วนะครับแต่น่าเสียดายครับรัฐบาลไม่ได้หยิบขึ้นมาพิจารณาในครม.ถ้าส่งเข้ามาในครม.นะครับร่างนี้ก็จะเข้าสู่สภาพอเข้าสู่สภาเนี่ยเราก็จะพยายามผลักดันว่าเอาร่างของพรรคการเมืองคือพรรคก้าวไกลเอาร่างของพีมูฟนะครับเอาร่างของกรรมาธิการเนี่ยประกบด้วยนะครับก็จะได้เห็นความหลากหลายและที่มาที่ไปซึ่งจะเป็นกฎหมายฉบับแรกนะครับที่มีผู้เสนอเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากภาคประชาชนสองฉบับนะครับในกลไกรัฐสภาเนี่ยคือพรรคการเมืองและกรรมาธิการสองฉบับนะครับแล้วก็ในส่วนของครม.อีกหนึ่งฉบับเนี่ยแต่น่าเสียดายนะครับที่นายกรัฐมนตรี
อืม
นะครับท่านประยุทธ์นะครับไม่ได้นำเข้านะครับจึงเป็นที่ ที่ที่เสียดายนะครับ
ค่ะในเมื่อตอนนี้ค่ะทางของพรรคก้าวไกลเนี่ยถือว่าเป็นพรรคอันดับหนึ่งนะคะที่ชนะการเลือกตั้งมาก็ถือว่ามีโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็มีโอกาสในการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะถ้าอย่างนั้นเราก็มองกันล่วงหน้ากันไปเลยค่ะว่าถ้าหากพรรคก้าวไกลเนี่ย
ครับ
ได้มีโอกาสในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลจริงๆเป็นรัฐบาลพรรคก้าวไกลโดยการนำของพรรคก้าวไกลแล้วก็มีนายกเป็นคุณพิธาเนี่ยค่ะ
ครับ
ยืนยันได้ไหมคะว่าร่างกฎหมายที่คาอยู่ที่ถูกตีเป็นกฎหมายการเงินที่ยังไม่ได้พิจารณาผ่านครม.เหล่านี้จะสามารถผ่านโดยการเซ็นรับรองของนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลอะค่ะ
ครับแน่แน่นอนอยู่แล้วครับอย่างน้อยที่สุดก็คือว่าหนึ่งในสี่สิบร่างของ รัฐบาลก้าวไกลนะครับหนึ่งในนั้นคือมีร่างของของพรรคก้าวไกลนะครับและที่สำคัญผมคิดว่าการเปิดพื้นที่การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายนะครับทุกความเห็นนะครับทุกกระบวนการมีส่วนร่วมนะครับที่มาจากร่างของประชาชนคือของพีมูฟก็ดีร่างของกรรมาธิการที่เคยเสนอมาก็ดีผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องหยิบขึ้นมานะครับในการพิจารณาในการหยิบขึ้นมาอันนี้ในในร่างของกรรมาธิการเนี่ยผมคิดว่า เอ่อเนื่องจากว่ามันเป็นร่างที่กรรมาธิการได้ ยกร่างและเสนอขึ้นมานะครับกรรมาธิการชุดใหม่เนี่ยจะหยิบขึ้นมาหรือไม่เนี่ยผมว่าอันนี้เป็นเรื่องกระบวนการกรรมาธิการแต่อย่างน้อยที่สุดก็คือร่างของประชาชนคือของพีมูฟนะครับซึ่งเขาเขายืนยันและเขายังมีเจตจำนงนะครับในการเสนอกฎหมายตรงนี้ผมคิดว่าร่างนี้จะต้องถูกหยิบขึ้นมาและร่างของรัฐบาลนะครับตรงนี้จะต้องถูกพิจารณาคือผมอยากจะเห็นบรรยากาศการพิจารณากฎหมายที่มันมาจากการมีส่วนร่วมเยอะๆนะครับและใช้พื้นที่ของรัฐสภาในวาระที่หนึ่งในการอภิปรายหลักการเนี่ยให้ทุกฝ่ายที่เป็นผู้เสนอกฎหมายได้ชี้แจงเยอะๆนะครับและมาลงรายละเอียดกันมาซอยมาแยกหรือมาคัดมาตกลงกันในชั้นกรรมาธิการผมคิดว่าบรรยากาศนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับถ้า ก้าวไกลเข้าเป็นแกนนำในการเป็นรัฐบาลครับ
แต่ตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองเราเห็นแล้วว่ายังไม่แน่ไม่นอนหลายคนมีความคาดหวังก็เลยจับตาไปที่การโหวตนายกรัฐมนตรีด้วยรวมถึงประธานสภาอย่างที่บอกว่ามีบทบาทสำคัญมากนะคะถ้าประธานสภาหรือว่านายกรัฐมนตรีมีความยืดหยุ่นมากพอการพิจารณากฎหมายต่างๆก็อาจจะไปได้เร็วมากขึ้นแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าหลายฝ่ายมองว่าอาจจะพลิกขั้วเปลี่ยนข้างแบบนี้นะคะพี่มานพคะ ถ้าเป็นก้าวไกลอาจจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านเนี่ยอุปสรรคในการผลักดันกฎหมายเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันไหมคะ
คือเบื้องเบื้องต้นผมเชื่อมั่นนะครับฝ่ายเจรจาฝ่ายที่ สื่อสารพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้องในการโหวตนายกในวันที่ สิบสามเนี่ยครับ
ค่ะ
ผมเชื่อมั่นนะครับในการทำงานของของทีมงานพรรคนะครับแล้วก็ทางประธานสภาหรือหลายๆส่วนที่เป็นทีมในการที่จะทำยังไงให้เกิดรัฐบาลนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่าเราได้เป็นรัฐบาลเนี่ยผมเข้าใจว่าความง่ายหรือความคล่องที่จะหยิบยกขึ้นมาเข้าสู่กระบวนการในรัฐสภาง่ายขึ้น ถึงแม้ทีนี้ถ้าหากว่ามันไม่ได้เป็นตามที่เราคาดหวังนะครับคิดว่า ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหรือภาคประชาชนนะครับเรื่องตรงนี้เนี่ยครับยังไงก็ต้องเดินหน้านะครับมันมีอยู่สามเหตุผลนะครับที่จะต้องเดินหน้า
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นแรกก็คือสังคมไทยเป็นสังคมพหุชาติพันธุ์นะครับณวันนี้ผมคิดว่าที่เป็นสภาชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยมีอยู่สี่สิบหกชาติพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับและยังมีชนเผ่าชาติพันธุ์ทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานหลากหลายพื้นที่นะครับนักวิชาการบอกว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบหกชาติพันธุ์นะครับเพราะนั้นก็คือต้องยอมรับว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ประกอบด้วยผู้คนที่มีหลากหลายชาติพันธุ์นะครับอันที่สองครับคือรัฐธรรมนูญนะครับผมว่า
อืม ค่ะ
ว่าด้วยเรื่องของความเสมอภาคเสรีภาพว่าด้วยเรื่องของการคุ้มครองสิทธิความเป็นมนุษย์นะครับว่าด้วยเรื่องของ ชุมชนบุคคลที่จะสามารถจะดำรงตัวตนอัตลักษณ์ได้นะครับที่สำคัญคือมาตราที่เจ็ดสิบนะครับอันนี้เขียนไว้ชัดเจนว่าการที่จะส่งเสริมคุ้มครองให้ชาติพันธุ์ดำรงรักษาความเป็นอัตลักษณ์ตัวเองเนี่ยผมคิดว่านี้รัฐธรรมนูญได้พูดไว้อย่างชัดเจนนะครับเหตุผลที่สามครับก็คือ ปฏิญาณสหประชาชาตินะครับว่าด้วยสิทธิชนเผ่าพื้นเมืองนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยอันนี้ประเทศไทยได้ลงนามแล้วนะครับเพราะนั้นสามเหตุผลนะครับผมคิดว่าทั้งส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็ในในส่วนของเครือข่ายแล้วก็ในนามพรรคการเมืองเนี่ยผมคิดว่ามันมีเหตุผล เพียงพอที่จะสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้มีกฎหมายฉบับนี้
อืม
นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะเป็นประชาชนทั่วไป
ค่ะ
เป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาลผมคิดว่าอันนี้มีความชอบธรรมและมีเหตุผลเพียงพอที่จะนำเสนอกฎหมายฉบับนี้ครับ
ค่ะ ก็ดูแล้วมีความเชื่อมั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม
ค่ะ อาจจะมั่นใจด้วยว่าด้วยเสียงที่มากของสสพรรคก้าวไกลเนี่ยการที่จะผลักดันร่างกฎหมายก็จะไม่นำไปสู่สภาล่มหรือว่าเป็นปัญหาอย่างที่ผ่านๆมาด้วยอย่างที่เป็นบทเรียนหลายฉบับเช่นพรบกัญชาที่ผ่านมาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ อา มีสสมากที่สุดเลยนะคะ
คือคือผมผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าในสภาชุดที่ ยี่สิบห้า เนี่ยครับ รายงานของกรรมาธิการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการชาติพันธุ์และผู้มีผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยมีรายงานที่เกี่ยวข้องกับชาติพันธุ์เนี่ยสองสามเล่ม คือตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะจะมีความสนใจไหมเพื่อนเพื่อนสสจะอภิปรายไหมปรากฏว่ามีคนต่อแถวอภิปราย
อืม
นะครับเรื่องเกี่ยวกับรายงานเกี่ยวกับชาติพันธุ์เนี่ย ไม่น้อยกว่าสามสิบคน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็คือทุกภูมิภาคเนี่ยมันมีความเป็นชาติพันธุ์อยู่แล้ว
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นอีสานนะครับเช่นทางอีสานเนี่ยผมก็มีเพื่อนสสที่เป็นเป็นเป็นชาติพันธุ์เอ่อ
ค่ะ
เอ่อผมจำชื่อไม่ได้เป็นเป็นเป็นย้อฮะนะครับอยู่ที่สกลนครนะครับกลุ่มเหล่านี้เขาเขาก็รู้สึกว่ามันมีประเด็นเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาเองก็มีตัวตนอยู่ตรงนั้นเพราะนั้นคือหลายพื้นที่ที่เพื่อนสสนะครับอยู่ในรัฐสภาชุดที่ยี่สิบห้านะครับเขาก็อาจจะเป็นคนส่วนใหญ่แต่ในพื้นที่เขาเนี่ยมีกลุ่มชาติพันธุ์อยู่เพราะนั้นเขาให้ความสำคัญมากนะครับการอภิปรายเพราะนั้นคือเรื่องนี้เนี่ยคงไม่ใช่เป็นเรื่องของพรรคก้าวไกล
อืม
ที่มีมีจำนวนสสเยอะอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามัน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นมิติและประเด็นที่
อืม
มันสอดรับกับข้อเท็จจริงในสังคมไทยว่ามันคือสังคมพหุชาติพันธุ์จริงๆครับ
ค่ะ
มีหลายฉบับนะคะที่อาจจะต้องรอด้วย วันนี้เราได้ยินคำมั่นสัญญาแล้วนะ อย่างน้อยๆก็คือเป็นสสสัดส่วนชาติพันธุ์ที่อยู่ในก้าวไกลนะคะย้ำเลยว่าไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตาม
ครับ
ผลักดันกฎหมายกลุ่มชาติพันธุ์อย่างแน่นอน
อืม
เพราะว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่มานพมากๆด้วยนะคะ
ครับ
ที่มาร่วมวิเคราะห์พูดคุยกับเราในวันนี้